วันนี้ผมจะพามาดูรองเท้า Li-Ning ASSASSIN หนึ่ง นะครับ ผมว่ารุ่นนี้คนเล็งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ด้วยดีไซน์ที่มันค่อนข้างสวย แต่ยังไม่กล้าใช้กันเพราะว่า feedback มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ผมจะพามาดูกันที่ traction ของคู่นี้ก่อนนะครับ ก็ใช้เป็น Tough อาร์ บี ตัวพื้นหลายคนก็อาจจะคุ้นๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นพื้นที่คล้ายๆกับตัว Lilian สี่ จริงๆแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นลูกของ Lilian นะครับ เป็นรุ่นที่เอาไว้เล่น outdoor โดยเฉพาะ ฉะนั้นแปลว่าพื้นต้องค่อนข้างที่จะทนทานแน่นอน ตัว cushion รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นบูมที่วางอยู่บน Light Foam อีกทีหนึ่ง ตัวบูมนั้นก็ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มแล้วก็การตอบสนองที่ค่อนข้างดีนะ ตัว Light Foam ก็จะให้ความรู้สึกดีดเด้งกว่าตัวบูมนะครับ แต่ว่าการรองรับแรงกระแทกอาจจะไม่สู้เท่าตัวบูม ผมเดาว่าที่ set up อย่างนี้เพื่อทำให้รองเท้ามีความที่ออกตัวได้ดีขึ้น เหมาะกับผู้เล่นตัวเล็กหรือว่าผู้เล่นที่ต้องใช้ความเร็วเยอะๆนะครับ upper ตัวนี้ก็จะเป็นผ้า textile ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีขางพลาสติกในส่วนที่ควรจะทำให้แข็งแรง เชือกที่ได้ก็เป็นเชือกแบนนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องการผูกทบเดียวอยู่ซีรีส์นี้ก็อาจจะมีความกว้างของหน้าเท้าค่อนข้างที่จะไม่ได้มากนะครับ แต่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้บีบขนาดนั้น ฉะนั้นคนเท้าปกติเท้าเรียวใส่ตรงไซส์ ส่วนเท้าบานนิดๆชอบใส่สบายๆ หรือเท้าบานมากก็เพิ่มครึ่งไซส์ได้ สรุปเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นซีรีส์รองของ Lilian หรือว่า Sharp Edge นั่นแหละ ออกแบบให้เหมาะสมกับการเล่น outdoor มากยิ่งขึ้น แล้วก็ในงบที่ประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็คือ Li-Ning ASSASSIN หนึ่ง นั่นเองนะครับ